มาดำสุวันนี้นะตาลูกวาวเลยครับเพราะว่ามีหนุ่มๆน,นะมาโชว์ซิกแพคให้ได้ดูกันมาแล้วค่ะมาดำสุคนสวยมาแล้ววันนี้มาดารู้สึกฟินเป็นที่สุดเพราะมีหนุ่มๆพิธีกรรายการ OIC มาแก้พาโชว์ให้มาดาตาลูกวาวถึง5คนในงานฉลองยอดแฟนคลับคลิกไลค์ใน Facebook ครบ4 0 0 0 0แสนคนคืนกำไรให้แฟนคลับแบบเนี้มาดาละชอ็ชอ เงินรรมาดาคลิกไลค์ให้4ล้านครับทั้ง5หนุ่มจะยอมถอนหมดทุกชิ้นอละเปล่านะ